สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบนะคะอุ๊บวันนี้เราเพิ่งเลิกจากโรงเรียนใช่แล้วจะไม่มีอะไรที่อะไรทำซึ่งเราก็ไปเห็นของกินชนิดหนึ่งที่ดูน่ากินเนาะก็ตามหน้าปกค่ะ นี่เยลลี่รูปเป็ด แล้วก็เยลลี่รูปพีชแล้วก็เยลลี่รูปปลาแต่มันเป็นของปลอมนะลูก5 บาท ของจริงลูกละ65 บาท แต่เราลองอยากลองดูเราเคยลองไปลูกหนึ่งแล้วนะ มันมีไส้นะแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วเมื่อกี้ไปดูหมาโอเค เราก็จะมากิน เยลลี่ลูกจากกันจะกินอันไหนดีอะลูกพีชจะกินลูกพีชอันไหนดีอะดูจากสภาพอยากกินลูกนี้อะเพราะมันดูสมลูกนี้สมบูรณ์จะสามดิกินแต่มันแกะยากมาก แต่ขอตัวไปแกะก่อนนะคะ โอ้โหแกะยากมากเลยแล้วคือตอนนี้เล็บฉีกโฟกัสดิ โฟกัสดิกล้องมันไม่โฟกัสอะทุกคนเห็นไหมเล็บฉีกเจ็บทุกคนแกะยากมากๆเลยนะคะ พวกเยลลี่พวกเนี้ย ไปให้คุณแม่แกะดีกว่าทุกคนเราได้จากเพื่อนบ้านมาอีกหนึ่งลูกนะจ๊ะอันนี้ทุกอันใช่ไหมมันจะมีข้างหลังเป็น QR code นะแต่ลูกที่เพื่อนบ้านให้มาซึ่งก็ what the fuck มากเลยนะคะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังชอบแต่ละลูกอยู่แต่ละลูกมันก็สวยในแบบของมันนะตอนนี้เรามีทั้งหมด1 2 3 4 5 6มี6ลูกนะคะแต่ตอนนี้แกะให้ได้ก่อนคุณแม่เร็วๆนะหนูถ่ายคลิปอยู่ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนเราก็แกะเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคนี่ก็คือ พลีทมีสองเนาะ นี่คือพลีทอันนี้เป็นพลีทนุ่มๆสีไม่เหมือนกัน อันนี้จะแข็งๆ อันนี้จะนุ่มๆนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเยลลี่ลูกตาสีชมพู อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ นุ่มมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นน้องเป็ดลายน่ารักมาก <laughs> แล้วก็จะมาเริ่มจาก ยินลูกตาสีชมพูกันนะคะ เราจะมาดูว่ามีไส้หรือเปล่า ก่อนเลยละกัน ข้างในมีไส้เปรี้ยวๆนะ จะเปรี้ยวๆ อร่อยมาก ต่อไปจะเป็นน้อง พลีทนะคะ ดูซิว่าจะมีไส้สีอะไร แปลกๆนะ จากข้างไหน ไส้สีแดงๆ แทบจะไม่เห็นเพราะมันเป็นพลีท มีความสุข กินต่อเลยค่ะลูกสีเขียวเนาะ ขอลูกเป็ดก่อนดิ เป็ดค่ะ เป็ดเนาะสีเหลือง ขอลองกัดหน่อย ASMR ใช่เป็นอร่อยมาก อร่อยอร่อย นี่เอาอย่างนะทุกคน แต่สีชมพูไม่รู้อ่ะ มันสองด้านอ่ะ ต้องใช้สีหู อร่อยอร่อยอร่อย เหลือลูกตากับลูกพีชขอยินลูกพีชก่อนละกัน จะนุ่มๆแบบนี้เนาะ ขอแบะ อุ้ย ASMR ทุกคน ไป ลูกต่อไปก็จะเป็น กินไปกินมาเริ่มเลี่ยน นุ่มๆ ปึก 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 อุ้ยนุ่มอ่ะ น่ารักดี ไส้พริกติดมา ไส้สันทะลักเข้าปาก ไส้เยอะมากๆเลยอะ รอแป๊บ มีน้ำดื่มกินด้วยนะคะ ไม่บอกชื่อเนาะ เขาไม่ได้จ่าย โอเค แค่ ลูกเดียวนะคะ โอเค แล้วเราก็เก็บซากพวกนี้ทิ้งลง ถังขยะนะคะ ไม่ได้กัดลึกไส้ก็ทะลักแล้วจ้ะ ไส้เปรี้ยว ก็ไม่ได้เปรี้ยวอะไรแบบกินไม่ได้นะ แต่มัน ก็เปรี้ยวอยู่ กินเยอะๆมันก็เลี่ยน ตอนแรกมันหวาน สี่หูอาน มันหวาน ไปล้างมือแป๊บ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บาย อ้า ท้ายพี่จมูกเฮ้ บาย จู